Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit top. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ช่องรายการ Ford Apple นั่นเองวันนี้ผมอยู่อยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะวันนี้ก็เราจะมีรถรีวิวกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถกระบะสี่ประตูราคาไม่แพงตอนนี้ก็จะมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะแนะนำเลยคันนี้นะครับ ราคาปกติของ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยตอนนี้นะครับราคาเขาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้เราขายราคาพิเศษอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถือว่า เป็นรถที่ราคาที่ราคาดีมากนะสำหรับรถกระบะสี่ประตูเกียร์โต้ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาไม่แพง เอ็กซ์ เอส ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับก็วันนี้มีชุดแต่งสวยๆมาให้รีวิวให้ชมกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ford Apple ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ Ford Ranger Ford Everest ก็สามารถติดต่อได้ที่ Ford Apple ได้เลยนะมีเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างคลิปนะลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็ add ไลน์มาได้โทรสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะคันนี้แต่งอะไรบ้างสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถที่ขายดีที่สุด สิบประตูที่ราคาดีที่สุดณตอนนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นชุดแต่งของ Victor Victor เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยก็ Everest ใช่ไหมที่ใส่ Victor กันเยอะแยะกระบะก็ใส่ได้นะสำหรับชุดแต่งของ Victor เวอร์ชันสองนะครับก็ ก็คือว่าใส่กับ Everest ได้ใส่กับกระบะสี่ประตูได้เหมือนกันนะ Victor เวอร์ชันสองนะครับกระจังหน้าก็ Victor เขาเรียกว่าคันนี้แต่ง Victor รอบคันนะกระจังหน้า Victor มีไฟสามจุดเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับแล้วก็มีตะข่ายตรงกระจังหน้าให้ด้วยนะครับกันพวกเศษดินเศษหินของแข็งอาจไปกระทบแผงแอร์แผงอินเตอร์คูลเลอร์ให้เกิดความเสียหายนะก็มีตะข่ายกันไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะก็ทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดสวยๆนะครับ แล้วก็คิ้วตาไฟตัวนี้นะครับเขาจะเป็นไฟสีฟ้าไฟสีน้ำเงินนะตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามมากแต่ผมจะเปิดให้ลูกค้าชมกันนะครับว่า ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มันเป็นไฟไฟหรี่นะครับเรื่องต้องบอกว่าสวยแล้วนะแบบนี้นะครับนี่ไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะครับสวยมากนะไฟสีฟ้าเลยนะเออนี่เท่ๆไปอีกหนึ่งแบบนะเป็นเรียกว่าเป็นคิ้วตาไฟสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็นี่กระจังหน้าสามจุด แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะ Multi Reflector ไฟสีแคลมนะครับแล้วก็ ครอบกระจังหน้าให้ไอ้ครอบครอบไฟหน้าให้ด้วยนะเป็นคำว่า Ranger ตรงรุ่นเลยนะก็สีดำด้านแบบนี้ไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ในไฟหน้าทั้งหมดนะก็ถือว่าโดยรวมคันนี้ด้านหน้าเนี่ยหล่อๆแบบนี้นะครับก็ถือว่า เป็นรถที่ราคา ไม่แพงนะ ขายราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์เริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้เงินออกรถแค่เท่าไหร่แสนกว่าบาทก็ได้หล่อๆได้สี่ประตูหล่อๆขับไปใช้งานแล้วนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันบ้างคันนี้ใส่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเทอร์โบนะเป็นเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ EcoBlue แล้วนะครับสำหรับ Next Gen Next Gen ตั้งแต่เปิดตัวยันรุ่นปัจจุบันก็เป็นเครื่อง EcoBlue นะครับเป็นเครื่องประหยัดนั่นเองนะครับมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในส่วนของเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับของเหลวอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับก็จะมีหม้อลมเบรกอยู่นะตัวนี้นะ กลมๆใหญ่ๆนี่คือหม้อลมเบรกนั่นเองนะไม่ใช่เบรกไฟฟ้าแล้วนะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นเบรกไฟฟ้าก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวที่เป็น Stormtrak Wildtrak วี หก Raptor ขึ้นไปนะถ้าเป็นต่ำๆรุ่นต่ำตั้งแต่ เอ็ก เอส Sport ยังเป็นหม้อลมเบรกอยู่นะตัวนี้นะครับน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาฉีดกระจกก็อยู่โซนคนขับทั้งหมดเลยนะครับก็แยกส่วนกันระหว่างโซนร้อนโซนเย็นนะของเหลวระบบไฟแยกส่วนกันนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ หนึ่งลูกนะมีแผ่นโฟมครอบเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยนะลดการสั่นลดเสียงได้ทุกอย่างแผ่นโฟมตัวนี้ก็เราก็ควรหาสเปรย์นะครับฉีดไว้หน่อยนะกันหนูไม่ให้มากัดสายไฟนะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอาหารชั้นเลิศของหนูเลยนะเราก็ควรหาสเปรย์หาซื้อได้ตามท้องตลาดใน Shopee ใน TikTok อะไรต่างๆเนี่ยก็หาซื้อมาฉีดได้นะกันหนูมันกัดสายไฟต่างๆเพื่อความปลอดภัยของเครื่องยนต์รถเรานะครับรับประกันห้าปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเราควรเช็คระยะทุกๆหนึ่งปีหรือเลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลก็สามารถเข้าศูนย์เช็คระยะได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะมีช่องว่างต่างๆนะคือว่า เครื่องเล็กนะครับเครื่องเล็กแต่เรามีเน้นพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นเพื่อการไล่ระบายอากาศให้ลมเนี่ยมันให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับแล้วก็เสี่ยงจากการชนด้วยนะทีนี้ถ้าเราขับอยู่แล้วเกิดการชนเนี่ยพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยส่วนตัวเนี้ยไม่เกิดความเสียหายได้ง่ายนะก็คือว่าเรายังสามารถขับรถเนี่ยเข้าข้างทางได้นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบวิศวกรฟอร์ดออกแบบมาได้ดีมากนะแล้วก็นี่ก็จะเป็นช่อง แผ่นกรองอากาศนั่นเองนะครับแล้วก็ไดชาร์จหรือ alternator เนี่ยสองร้อยห้าสิบแอมป์นะครับจับคู่กับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม สิบสองโวลต์ แปดสิบแอมป์ แปดร้อย ซี ดี เอ ก็คือแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะเป็นแบบเจลนั่นเองนะครับมีการรัดซีต่างๆของแบตเตอรี่เนี่ย เรียกว่าต้องบอกว่าไม่มีการรั่วซึมได้ง่ายเลยนะต้องบอกว่าเขาทำออกแบบมาได้ดีมากแบตก็ราคาค่อนข้างสูงนะการใช้งานก็ถือว่ายาวนานเลยนะครับการจ่ายไฟต่างๆเนี่ยก็ถือว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่อแอร์กล่องฟิวส์นะก็อยู่โซนโซนฝั่งคนคนนั่งทั้งหมดโซนฝั่งคนขับก็จะมีของเหลวอันนี้คือระบบไฟต่างๆก็อยู่โซนนี้ท่อแอร์ก็เดินใหม่นะครับก็ถึงบอกต้องบอกว่า Ford แอร์ Ford เนี่ยเย็นมากนะเขาการออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์นะอากาศร้อนๆเปิดแอร์ฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดนี่แอร์เย็นถึงใจได้มากๆเลยนะครับพัดลมไฟฟ้านะครับตอนนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับก็เรียกว่าการเร่งรอบแซง speed เครื่องยนต์ไม่ตกนะครับทำให้ รถเนี่ยมันสามารถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าทั้งความร้อนทั้งความ อะไรอะวัดความร้อนของเหลวต่างๆเนี่ยพัดลมไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเครื่องยนต์ประมาณนี้สำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ประตูเกียร์ออโต้ขับสองก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะที่ต้องบอกว่าน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสำหรับลูกค้าที่หากระบะสี่ประตูอยู่และอยากได้ราคาไม่แพงก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ประตูคันนี้นะก็ใส่นี่เราใส่อะคริลิกคำว่า Ranger ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับอ่ะด้านข้างคันนี้มีอะไรบ้างซุ้มล้อ Victor เป็นแบบหก หกนิ้วแบบเหลี่ยมนะเป็นทรงของ Victor เขาทำสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคันนี้ช่วงล่างไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะครับใช้ช่วงล่างเดิมปีกนกคู่บนล่างสำหรับรถฟอร์ดทุกรุ่นให้ปีกนกคู่อิสระบนล่างแล้วนะครับแล้วก็มี โช้คบวกคอยสปริงนะครับมีปีกอ่าปีกนกเป็นเหล็กสีดำแบบนี้นะครับแข็งแรงทนทานลดการโยกการโยนของช่วงล่างรถได้ดีนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะโช้คสปริงของเดิมทุกอย่างไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรเลยเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะอันนี้ยางเราใส่เป็นยางดีเซนติ เอ ที สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เป็นยางแบรนด์ไทยนะต้องบอกว่า คุณภาพคนไทยเลยนะเป็นยาง เอ ที นะครับขับทางเรียบได้ออฟโรดได้ไหมได้นะครับแต่หลักๆก็จะเน้นทางทางเรียบมากกว่านะครับเพราะว่ายาง เอ ที เนี่ยจะวิ่งทางเรียบประมาณเจ็ดสิบออฟโรดสามสิบนะครับเป็นยางดอกเนี่ยต้องบอกว่าดอกดอกเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบเป็นลายตัวหนอนนะมันจะมีความสวยงามไปอีกหนึ่งแบบถ้า เอช ที ก็จะเป็นลายตรงถ้า เอ ที ก็จะเป็นลายแบบสลับปันปากันหน่อยเหมือนลายตัวหนอนแบบนี้นะครับทีนี้แม็กก็แม็กแม็กเอเวมพายนะสีดำเงาเป็นลายก้านวายแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลายกระแสลายยอดฮิตละกันที่ลูกค้าใส่กันเยอะขอบยี่สิบนะแม็กตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นลายที่ลูกค้าได้รับความนิยมมากนะครับเรามีแม็กหลายลายให้ลูกค้าเลือกมีหลายยี่ห้อมากนะครับอยากได้ลายไหนก็สามารถบอกได้มีตัวอย่างส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะดูลายที่ใกล้เคียงกันถ้าลูกค้าอยากได้ลายไหนก็ส่งมาได้นะครับก็ถือว่าแต่งสวยงามแบบนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็มี เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี อาร์ เอ็ม นะครับ เอช แอล เอ ระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าครบเซตสำหรับรถราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ระบบความปลอดภัยรอบคันเลยนะครับอ่ะทีนี้ด้านข้างมีอะไรบ้าง <coughs> ด้านข้างของ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเขาก็ต้องบอกเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับไม่ได้มีกล้องรอบคันไม่ได้มีระบบเซ็นเซอร์อะไรมากก็คือเน้นขับใช้งานทั่วไปนะครับด้านข้างก็เป็นกระจกข้างในสีดำด้านมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงกระจกมองข้างให้ด้วย นะครับแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะ กุญแจเนี่ยของ Ford เนี่ยจะมีกุญแจอยู่สองแบบนะ keyless keyless ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปถ้า เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล Plus ก็จะเป็นแบบรีโมทแบบนี้นะครับนี่คือรีโมทของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะเราล็อกรถเนี่ยก็กดล็อกได้เลยปลดล็อกก็กดล็อกได้เลยแล้วกุญแจตัวเนี้ยยังสามารถล็อกรถแบบ manual ได้ถ้ากุญแจเราเกิดถ่านหมดหรือแบตเตอรี่หมดเราก็สามารถล็อกแบบ manual ได้นะครับจะใช้งานได้หลากหลายนะสำหรับกุญแจรีโมทนะครับ เบ้ารองมือ เรียบร้อย Ranger สีดำด้านกันสาดติดฟิล์มเรียบร้อยคันนี้พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็แต่งหล่อๆแบบนี้ด้านท้ายใส่ roll bar ของ Outlander เป็นแบบขายาวนะครับ <coughs> แบบขายาวเนี่ย มันก็จะรับกับตัวกระบะทั้งหมดเลยนะตั้งแต่หัวยันท้ายก็ทรงแบบที่เรียกว่าขายาวแบบนี้มีไฟเบรกหลุยสามมีไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวาให้ลูกค้าเรียบร้อยใช้งานได้นะเวลาถอยหลังเนี่ยเขาก็จะมีไฟไฟ แอล อี ดี นะครับข้างละหกจุด ซ้ายหกขวาหกนะก็ถือว่าแสงสว่างส่องเวลาเราถอยหลังเห็นเส้นทางได้ชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์ด้านท้ายก็ใส่คำว่า Raptor เข้าไปนะเพิ่มความสวยงามนะครับ Raptor นี่ตัวนี้นะทำเป็นสีดำขอบสีขาวเล่น two-tone ด้วยสีเทานะก็สวยๆแบบนี้นะครับช่วงล่างของ Ford เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็น เป็นแคสซีนะครับต้องบอกว่าเน้นการบรรทุกเน้นความใช้งานลูกค้าสามารถประกอบอาชีพที่รับเหมาก่อสร้างได้นะค้าขายได้นะก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายหลายอาชีพได้ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของฝาครอบท้ายก็เป็น Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับสวยๆแบบนี้กันชนท้ายเดิมนะครับอะคริลิกเรนเจอร์แล้วก็ปั๊มเข้าไปกับตัวฝากระบะท้ายให้มันรถมันดูมีมิติดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับรุ่นรุ่น เอ็กซ์ เอส เนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ หลอดฮาโลเจนอยู่นะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตสปอร์ตก็จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยก็จะเป็นแบบหลอดอยู่นั่นเองนะครับก็รุ่นย่อยแตกต่างกันไปถ้าลูกค้าเน้นออปชั่นก็ก็ต้องขยับรุ่นที่มันราคาสูงหน่อยถ้าอยากได้ราคาไม่แพงออปชั่นก็ตามราคานั่นเองนะก็ถือว่า เอ็กซ์ เอส เนี่ยผมต้องบอกว่าใช้งานได้แล้วนะไม่ได้เน้นออปชั่นอะไรมากเน้นใช้งานทั่วไปนะครับลูกค้าค้าขายรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็สามารถขับได้นะครับหรือพนักงานบริษัทก็ทำได้นะอ่ะ พื้นปู liner ของ Ford ตรงรุ่นเรามีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะเมื่อออกรถกระบะเราก็ต้องติดให้อยู่แล้วลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็กระบะ liner ของ Ford เนี่ยเขายังสามารถใส่พาเลทได้แบบได้เลยนะใส่พาเลทได้นะไม่ติดไม่ติดซุ้มล้อแล้วนะแต่นี้ของ Ford เนี่ยเขาเรียกว่า Ford เนี่ยเขา อยากนำเสนอมากในการใส่พาเลทของกระบะเนี่ยใส่เต็มๆได้เลยนะแล้วก็ใส่ไม้ กั้นฉากได้ด้วยนะครับมีนี่ช่อง วัดเซนติเมตรสำหรับงานช่างก็มีให้นะครับศูนย์ ศูนย์เนี่ยวัดได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็มีช่องใส่ไม้เวลาเราใช้งานช่างก็สามารถใช้งานได้นะก็ถือว่าหลากหลายการใช้งานหลากหลายราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับราคาใช้งานได้สบายๆเลยล่ะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ตัวเริ่มต้นมีกล้องให้แล้วนะฮะตัวนี้กล้องถอยหลังให้เข้าเกียร์ R ปุ๊บภาพก็ไปออกที่จอซิงค์สิบนิ้วนะครับก็อยู่ตรงใต้โลโก้ Ford สีน้ำเงินแบบนี้นะครับอ่ะดูภายในการสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส ภายในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็เป็นรถสี่ประตูนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะ เอ เอส ให้เบาะหนังมาแล้วนะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทานะครับ รุ่นแรกที่เราเห็น เอ เอส จะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้เบาะผ้าคือรุ่นเก่านะรุ่นรุ่นใหม่ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะลูกค้าถ้า ซื้อรถ เอ เอส ต้องดูให้ดีว่าเป็นเบาะผ้าหรือเบาะหนังนะถ้าเบาะหนังก็รุ่นใหม่รถปียี่สิบห้านั่นเองนะครับ ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างออปชั่นนะ ฝั่งคนขับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถเริ่มต้นครับไม่ได้มีแบบระบบไฟฟ้าอะไรมากมายนะฮะทุกอย่างเป็น manual หมดนะ อ่ะ manual หมดนะครับแต่ได้พวงมาลัยไฟฟ้านะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับเนี่ยหมุนมือเดียวก็เลี้ยวได้นะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอ่าแล้วก็ปรับเบาะแบบ manual ทุกอย่าง manual หมดนะครับกุญแจรีโมทไฟหน้าออโต้นะครับแล้วก็การ การปรับแต่งต่างๆของหน้าจอเนี่ยเราก็กดตรงสามขีดตัวนี้นะพี่ดูต่างๆก็ที่หน้าจอคนขับ กดเมนูสามขีดนะครับ เนี่ยก็จะมีบอกตำแหน่งต่างๆน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็จะดูได้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายก็ดูจากจอได้นะเนี่ยซ่อมรถยนต์นะดูข้อมูลของน้ำมันเครื่องก็กดแค่ สี่ห้า ครั้งเองก็ดูเช็คน้ำมันเครื่องได้แล้วนะครับคุณผู้หญิงที่ไม่ค่อยชอบเปิดฝากระโปรงก็สามารถดูจากจอรถได้นะครับ ด้านด้านซ้ายก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงเวลาต่อบลูทูธเล่นเพลงนั่นเองนะไม่ได้มี cruise control เหมือนรุ่นราคาแพงๆนะอันนี้ก็เริ่มต้นใช้งานได้แล้วนะครับจอ sync สิบ นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะเป็นการ เปิด ต่อบลูทูธแบบไร้สายได้แล้วนะแอร์นะปรับแบบ manual ซ้ายก็คือความเย็นขวาคือพัดลมนะครับมี ยู เอส บี ไดรฟ์ C ให้ลูกค้าสามารถชาร์จมือถือได้นะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับมีระบบ auto start stop มีระบบ traction control นะครับมีระบบ ปรับโหมดการขับขี่อยู่ที่คอนโซลตรงกลางทั้งหมดเลยตัวนี้นะลูกค้าก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้นะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed สามารถใช้เป็นเกียร์ manual ได้ในการเร่งรอบแซง speed ก็ใช้เป็นแบบ manual ได้เลยหก speed เลยนะก็ถือว่าการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายนะ นะประมาณนี้สำหรับภายในของตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะครับ สำหรับลูกค้าดูคลิปผมนี้แล้วอยากหากระบะสี่ประตูราคาไม่แพงนะผมแนะนำรุ่นนี้เลย เอ็กซ์ แอล เอส ราคาเต็ม เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะตอนนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็ยังสามารถซื้อรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ทำสัญญาถึงบ้านผมจะขับรถส่งถึงบ้านให้กับมือลูกค้าเองเลยวันรับรถนั่นเองนะก็วันนี้ก็มีคลิปมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ford Apple ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ